คุณผู้ชมคะอาชีพพนักงานทำความสะอาดช่วงนี้ถือว่าสำคัญมากๆและก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าเห็นใจต้องเผชิญความเสี่ยงกับโควิด -19 นะคะเรียกว่าเป็นอาชีพผู้พิทักษ์ความสะอาดก็ว่าได้ BTS ค่ะขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้ทุกอาชีพผ่านช่วงเวลายากลำบากนี้ไปได้ด้วยกันนะคะติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
เราก็อยากจะบอกว่า BTS ทำความสะอาดหมดทุกอย่างตั้งแต่ในขบวนรถ
ที่ทำงานของพวกเรามีความปลอดภัย มีระเบียบในการทำงาน
พี่นิตยาทำงานกับ BTS มากี่ปีแล้วคะ
8 ปี 2 เดือนค่ะ
หน้าที่ของพี่เบิร์ตมีอะไรบ้าง
เช็ดจุดสัมผัสทั่วไปแล้วก็ทำห้อง staff เล้าห้องการเงินห้องเบตเตอร์เลตค่ะ
คำว่าจุดสัมผัสทั่วไปมีบริเวณไหนบ้างคะ
หน้า gate แล้วก็หน้าตู้ทิมแล้วก็ราวจับทางเดินค่ะ
ความถี่ในการที่เราทำความสะอาด
ทุก1 ชั่วโมงค่ะ
โอ้ทุกๆ1 ชั่วโมงเลยนะคะคือเราเป็นกลุ่มหนึ่งแหละที่อยู่หน้างานแล้วเป็นกลุ่มเสี่ยงพี่นิตยากลัวไหมคะ
ค่ะ
ก็กลัวบ้างค่ะ เราก็ต้องรู้จักดูแลป้องกันตัวเราเองค่ะ เพราะว่าบริษัทก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนค่ะ
ฉีดครบแล้ว
ฉีดครบแล้วค่ะ
อุ่นใจขึ้น
ใช่ค่ะ อุ่นใจขึ้นค่ะ
เพราะเราจะไม่ทิ้งกัน
ก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยเพราะเราอย่างตัวเรามาทำงานเรายังปลอดภัยเนาะเพราะเราก็เหมือนผู้โดยสารคนหนึ่งที่ต้องขึ้นมาทำงานที่นี่
พี่เบิร์ดเดินทางมาทำงานด้วย
ด้วย BTS ค่ะ
อยากบอกว่าเราก็เป็นผู้โดยสารเราใช้เองเช็ดเองด้วยเพราะเราเช็ดเองกับมือเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เราทำเองกับมือเราต้องมั่นใจ
จากสถานการณ์ที่ผ่านมาทางครอบครัวค่ะได้ให้กำลังใจเราบ้างไหมคะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนด่านหน้าเลยที่ต้องออกมาทำงานเนี่ยค่ะ
ให้กำลังใจค่ะ ก็อดทนแล้วก็สู้ค่ะ
และในครั้งนี้นะคะเราก็จะมีของเล็กๆน้อยๆค่ะมอบให้ทางพี่นิตยานะคะเป็นกล่องส่งความสุขนะคะอยากจะให้กำลังใจพี่เบิร์ตแล้วก็แม่บ้านทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้าไม่อยากให้พลาด จะพาไปดูการเมืองเข้มข้นค่ะ